เฮ้ยเสียงมันอยู่ในประตูห้องเก็บของว่ะ
เฮ้ย ลองเข้าไปดูไหมพี่
เฮ้ย ตามมาตามมาจะถึงบ้านแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้ง โอ้โหเบรกดีจริงๆเลยคันนี้ ทำไมบ้านมันเงียบจังเติ้ลไปไหนอีกแล้วเนี่ย
นั่นดิพี่นุคุงพ่อเติ้ลนะชอบทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวตลอดเลยพี่นี่ถ้าผมไม่ได้พี่นุคุงนะผมคงเหงาแน่เลยอะ
เดี๋ยวต้องคุยกันซะหน่อยละทิ้งลูกไว้อีกแล้วเนี่ยโหไม่ไหวเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรข้างบ้านจูเนียร์
ใช่พี่
เฮ้ย หรือว่าโจรจะเข้าบ้าน
ฮะ
ไม่ได้ละ หาอาวุธก่อน วันนี้หินดีกว่าจูเนียร์ คนละลูกคนละลูก เอาใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆนี่นี่นี่อย่างนี้นี่หัวมันแตกแน่
ใหญ่เลยพี่ อ๋อแน่เหรอพี่
ไปไปไป ตามพี่มา เฮ้ยเสียงมันอยู่ในประตูห้องเก็บของว่ะ
เฮ้ย
เอาไงดี
ลองเข้าไปดูไหมพี่
ไป เตรียมชาร์จเลยนะ
ได้เลยพี่
จูเนียร์ เฮ้ย ประตูมันขยับว่ะ เอาไงดีวะ
ป่าแม่งเลยไหมพี่
มันไม่ยอมเปิดว่ะเดี๋ยวพี่จะไปแง้มนะแล้วจูเนียร์เอาก้อนหินเตรียมชาร์จเลยนะ
ได้ เลยครับพี่
อย่างนี้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเสียงมันมีเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปรต
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ เฮ้ยมันมาทางนี้แล้วพี่
เฮ้ย จริงด้วยจูเนียร์ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย ไหนถอดแว่นดูก่อนเฮ้ยตัวมันยาวมากเลยเอาไงดีวะ เฮ้ยการหายใจการหายใจ เฮ้ยเฮ้ยมันมางี้แล้วมันมางี้แล้วการหายใจก่อน เฮ้ยเฮ้ย มีตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมาทางนี้แล้วเฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยจูเนียร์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 
ช่วยด้วย พี่นุคุงช่วยผมด้วย
จูเนียร์เฮ้ย
เร็วพี่เร็วจะกินผมแล้ว
จูเนียร์
เร็วพี่เร็วผมจะโดนกินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันกินจูเนียร์แล้วมันก็ต้องมากินเราต่อดิตายหาแล้วไม่อยู่แล้วไปดีกว่า